ค่ะคุณจตุรงค์คะการตรวจสอบรถยนต์หรูของหลวงพี่น้ำฝนในครั้งนี้จะต่างออกไปจากครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะซึ่งในครั้งนั้นเป็นการตรวจเอกสารและกายภาพภายนอกเท่านั้นแต่ในครั้งนี้เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบทั้งภายนอกและภายในของรถยนต์และตัวเลขต่างๆเพื่อที่จะนำไปตรวจพิสูจน์ทราบให้ได้ว่ารถโบราณคันนี้เป็นจากกัวหรือแพนเทอร์ค่ะ พนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ พร้อมเจ้าหน้าที่จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ยี่ห้อจากัวและแพนเทอร์ตรวจสอบรถยนต์โบราณหรูรุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สีดำหมายเลขทะเบียนกกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด กรุงเทพมหานครของพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมอย่างละเอียด รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ระบุว่าการเข้าตรวจสอบครั้งนี้นอกจากผู้เชี่ยวชาญยานยนต์ยังมีเจ้าหน้าที่จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ร่วมด้วยซึ่งผลการตรวจวันนี้จะยังต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ทราบค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยหลังจากที่เราดำเนินการโดยใช้ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีการตรวจสอบจากจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย หลังจากนี้แล้วเนี่ยเราจะ เราจะแถลงข้อเท็จจริงนะครับให้ทางพระครูทราบแล้วก็สื่อมวลชนได้ทราบถึงขั้นตอนต่างๆในรายละเอียดทั้งหมดนะครับเพราะวันนี้เป็นการคาดเดาทั้งสิ้นนะครับว่าหลักฐานตรงนั้นตรงนี้จะมาโดยยี่ห้ออะไรผมเองคณะทำงานเองนะครับก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้จึงเป็นที่มาว่าเราเอาจากัวมานะครับเอาแพนเทอร์มาเพื่อให้ได้รายละเอียดในหลังจากวันนี้แล้วเนี่ยเราก็จะไปทำการบ้านต้องขอเวลาทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับให้ดำเนินการในส่วนตรงนี้อย่างตรงไปตรงมานะครับเพื่อจะได้ตอบท่านพระครูได้และก็สังคมได้ครับ
ในขั้นตอนการตรวจสอบรถยนต์หรูนะคะหลวงพี่น้ำฝนและลูกศิษย์ได้เฝ้าสังเกตการอย่างใกล้ชิดในทุกขั้นตอนค่ะเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบทั้งภายนอกและภายในรถยนต์อย่างละเอียดนะคะหลวงพี่น้ำฝนยืนยันถึงความบริสุทธิ์ใจในการครอบครองรถยนต์และยินดีอำนวยความสะดวกเพื่อให้ ดี เอส ไอ ทำให้เกิดความกระจ่างในทุกข้อสงสัยค่ะ
การตรวจในวันนี้ก็ คงจะเป็นไปความเรียบร้อยดีโดยเพราะอำนวยความสะดวก ให้แก่คณะที่มาตรวจ ไม่มี การขัดข้องใดๆทั้งสิ้น นะครับจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างทำไปเพื่อความโปร่งใส นะครับเพราะฉะนั้นอาตมาเป็นพระภิกษุสงฆ์ ทำสิ่งใดก็แล้วแต่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่ทำด้วยความจริงใจทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นคณะ ดี เอส ไอ มาในวันนี้ก็ ให้การอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่เท่าที่จะทำได้นั่นเองนะ
หลวงพี่น้ำฝนยืนยันด้วยนะคะว่านับจากที่ลูกศิษย์คนสนิทมอบรถยนต์โบราณคันนี้ให้มาตลอดสี่ปีที่ผ่านมามีการต่อภาษีต่อทะเบียนอย่างถูกต้องมาเสมอค่ะและมีชื่อเป็นผู้ครอบครองคนแรกและคนเดียวตั้งแต่นำเข้ามาจนถึงปัจจุบันค่ะ ค่ะคุณจตุรงค์คะจนถึงขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังทำการตรวจสอบรถยนต์โบราณอยู่นะคะเนื่องจากต้องเก็บรายละเอียดตัวเลขอย่างละเอียดนะคะรวมไปถึงตัวเลขตามชิ้นส่วนประกอบต่างๆในรถยนต์ด้วยซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบคาดว่าอาจจะใช้เวลาทั้งวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณกิติพรครับ